เอ่อ โลชั่นแป้งไม่แนะนำแป้งเราเป็นครีม
ใช่เป็นครีม ของยูชลีนอะ
ผ้า ผ่าคลอดไม่ต้องใช้ถุงร้อนโอเคครับผม
ของยูชลีนอะของอย่างยูชลีน
ถุงร้อนหนูแต่ว่าหมายถึงว่าถ้าคลอดเองใช้ถุงร้อนใช่ไหม ไว้รองผ้าอ้อมกระดาษเยื่อไผ่ไว้รองผ้าอ้อมจะได้ไม่เปื้อน อยากเห็นหน้าน้องแล้ว ที่นึ่งขวดมีแล้วค่ะอันนั้นเอาไว้บ้านเอาไว้บ้าน พวกนั้นจะเป็นของที่อยู่บ้านนะจ๊ะ เอ ลิปมาร์กปากเราอยู่ไหนหมดนะ คือเราก็ว่าลิปมันเยอะนะ จากมันไปใส่เบิด แต่ว่าบทมันจะไม่มีมันก็ไม่มีจริงๆ
อืมอะไรนะ
หาลิป
เนี่ย
เอาตัวเองลิปมันก็ต้องเป็นสีของมัน อยู่โรงพยาบาล ยังไม่ได้อยู่ค่ะ
ยัง นึกอยู่บ้าน
อ่ะทาอันนี้เล่นก่อนแล้วกันอันนี้ลิปมาร์คทองคำ
อุตส่าห์หาข้อมูลอยู่ในเน็ตเพื่อมีกับเขามา เนี่ยใครที่เป็นคุณแม่มือใหม่เหมือนกันเนี่ยก็หาข้อมูลอยู่ในนี้แหละ
ใช่ อืมน้ำอุ๊ย
หมอปีเหรอ
น้ำบำรุงน้ำนมเรากินของมิวพัทแอนมอนะคะทุกคน
ฮะ
น้ำบำรุงนมเรากินของ มิวพัทแอนมอ
ไปกินตามมันได้นะ เตรียมครบแล้วทางนี้ไปบานปลาย <laughs>
น้ำนมเริ่มมาอย่างน้องยับมาแบบใสๆค่ะเป็นใสๆเป็นใสๆกับเป็นเหลืองๆแต่เขาให้เก็บนะ
แต่มันยังเก็บ แต่มันยังเก็บไม่ได้ไงเพราะว่าถ้าเก็บตอนนี้ไปถึงลูกคอมันก็จะบูด
เหรอ
ต้องเก็บตอนที่น้องออกมาแล้วเก็บแล้วก็หยอดใส่
จริงๆหนูสามารถบีบ
มันไม่บีบ
บีบบีบแล้วก็เก็บได้เลยอ่ะนึกออกปะ
บีบทำไม บีบออกก่อนดิ
บีบบีบอันเหลืองๆอ่ะ
บีบลูกก็เอาคลอดก่อนกำหนดสิ
<laughs> ใช่แต่แต่มันเขาไม่ให้บีบไง
เขาไม่ให้บีบ
แสดงว่าน้ำนมเยอะมากใช่ไหมมันดีใช่ไหมถ้ามันเริ่มมาแล้วอะ พอคลอดแล้วมาเยอะแน่เลยจริงไหม แต่ตอนนี้มันยังไม่เป็นสีขาวอะไรเลยนะทุกคนมันเป็นสีใสกับสีเหลืองตัวเองเขาร้อนอีกแล้วอะตัวเองเขาอยากกินอะ
ฮะฮะ
มันหมดแล้ว
ให้กินดิ
มันหมดแล้ว
ผมเลยไม่มาเลย
เคยปวดจีจีที่ท้องน้อยไหมคะปวดทุกวันค่ะแบบมันหน่วงค่ะเพราะว่ามันใกล้แล้ว มันมันหน่วงลงแล้วถ้าเริ่มมาแล้วน้ำนมดีมากค่ะใช่ไหมไม่ใช่จะได้บีบไว้แบบฟีดไว้ฟีดไว้ดีเลยเนาะลูกจะได้กินนานๆสีเหลืองน้ำนมดีมากใช่ค่ะ จริงน้ำนมเยอะแน่สีเหลืองมีประโยชน์มากอย่าบีบนะคะโอเคครับผม
ปากกาปากกาปากกาเขียนเขียน
พยายามคลอดเองก่อนนะถ้าไม่ไหวค่อยผ่า
อะไรฮะ ฮะ
ได้เลยหนูจะพยายามปวดจิมิไม่ปวดมากมันจะแบบ ไม่ได้ปวดจิมิแล้วมันปวดมันปวดหย่อนลงมาตรงมดลูก ตรงท้องน้อยนั่นแหละทุกคน ดีจังบ้านนี้สามสิบเจ็ด ยังไม่มีน้ำนมมาเลยค่ะมีแต่คัดเต้า เอ่อ เริ่มกินเลยนะหนูหนูกินน้ำหัวปีตั้งแต่กี่สัปดาห์เอ้ยกี่เดือนแล้วตัวเองห้าเดือนไหม ประมาณห้าเดือนที่เขาเริ่มกิน
หก
หรอ
หกนี่แหละประมาณหกเดือน
ไม่นะ
หกเดือน
เขากินมาสามลังแล้วนะตัวเอง
นี่กินเยอะไง
<laughs> หนูกินมาสามลังอ่ะมิวพัทแอนมออ่ะน้ำหัวปีอ่ะ
มันเหลืออีกลังหนึ่งอยู่หมดแล้วก็เอา
เบาหวานกินได้ได้ค่ะมันเป็นน้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์ตัวเองเอาถือมาด้วยหน่อย อร่อยมากแล้วหนูกินแบบถ้าวันไหนหนูอยากกินน้ำหวานมากแล้วหนูกินชาไข่มุกไปแล้วหนึ่งแก้วหนูก็ต้องแบบ เอา น้ำหัวปีมากินแทน บางทีหนูก็กินบางทีหนูก็กินวันละสองขวดบางทีซัดไปสามขวดเลยแล้วคือน้ำนมมาดีมาก กำหนดคือเอาจริงๆก็ต้องยี่สิบห้าสิงหาเป็นต้นไปค่ะแต่ว่า ก็หนูว่าครบแหละหนูว่าน้องอยู่ถึงแหละ อืมเพราะว่าตอนนี้มันก็อาการก็ปกติแล้วแต่แต่ถามว่าเรื่องท้องแข็งอ่ะแม่แม่ทุกบ้านก็ต้องเป็นอยู่แล้วไง แม่แม่ทุกบ้านก็คือเป็นอยู่แล้วเรื่องท้องแข็งอ่ะหนูก็ดูทุกคนก็เป็น เจ็ดเดือนยังไม่ได้บำรุงเลยค่ะกินเลยทุกคนมันดีมากอันเนี้ย จริงๆอ่ะก็คือจะตั้งใจจะไปซื้อกินแล้วก็วันนั้นคือไปงานแม่และเด็กใช่ป่ะ อยู่เมืองทองแล้วเขาก็ ให้ เขาก็ซื้อคลิปอะเอาง่ายๆเออก็คือตรงๆคือเขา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 ก็ซื้อคลิปเราแบบเหมาเป็นหลายเดือน แล้วทีเนี้ย เสร็จปุ๊บใช่ป่ะเขาก็ส่งมาให้กินแบบตลอดหนูก็กินจริงกินตลอดเลยแล้วก็คือแบบน้ำนมมาจริง เออ ตู้แช่นมได้ยังสั่งเขายังไม่ได้สั่ง
กลางสิ
ตัวเองกินหมดเมื่อไหร่
หึ
กินหมดตอนไหน
เขาใส่ข้าว
เอาเหรอ
ใส่ข้าวอีกข้าวเหนียวข้าวเจ้า ข้าวใส่มาม่าอร่อย
ถ้าไม่เจ็บถี่ห้าถึงสิบนาทีก็ไม่เท่าไหร่ค่ะท้องแข็งปกติ ใช่ใช่ท้องแข็งปกติน่าจะเป็นแบบเวลาที่น้องแบบ ไม่นะเวลาน้องขดตัวก็จะเป็นแข็งจุดเดียวเนาะแต่ว่าเวลาท้องแข็งมันจะแข็งทั้งหมด กำหนดวันเดียวกันเลยยี่สิบห้าสิงหาใช่พี่ได้กี่วีแล้วคะตอนนี้ได้ สามสิบสี่ค่ะจะเข้าสามสิบห้าแหละ พอคลอดออกมาเห็นหน้าลูกร้องไห้แน่เพราะแม่เจอกับตัว ใช่ไหม
เอานี่ไง
น้องดิ้นเจ็บไหมมีดิ้นเจ็บค่ะทุกคนดิ้นเจ็บก็คือน้องถีบซี่โครงหนู
สามสี่หนึ่งวัน
น้ำหัวปีขมไหมคะพี่ยับไม่ขมไม่ขมค่ะแล้วมันไม่ได้แบบมันไม่ได้ราคาสูงขนาดนั้นนะทุกคนมันแบบ
ลังหนึ่งมันได้อยู่กี่อันสามสิบหรอ
ลังหนึ่งยี่สิบสี่ขวดหรือสิบสองขวด
ยี่สิบสี่
<laughs> จำไม่ได้อ่ะ
ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ขวดเท่าไหร่เก้าร้อย
ฮะ เขาจำไม่ได้พันสองปะแต่มันกินได้นานไง
มันมีโปรมันมันมีโปรตลอด
เออเดี๋ยวหนูทำคลิปให้เราต้องลงคลิปเดือนไหนกันยา
เดือนหน้าป่ะ
กันยาสิงหาหรือกันยาเนี่ยทุกคนแต่คือหนูกินจริงหนูกินจริงพี่ๆในไลฟ์จะเห็นว่าหนูกินจริงทุกวัน เวลาหนูไลฟ์อะไรเงี้ยก็จะเห็นหนูกินเรื่อยๆตลอดเวลาใครถามหนูก็บอก
มีมีลงคลิปอีกประมาณเดือนเดือนหน้า
ซื้อที่ไหนใน TikTok ก็มีค่ะพิมพ์ว่าเอ่อน้ำหัวปีมิลพัทแอนด์มอ
อยู่ในช่องเราก็มี ช่องเราก็มีแต่อาจจะ
อยู่ในช่องเรามันเป็นน้ำมะกรูด
เหรอ
อืมแต่เราเรายังไม่ได้ปักตัวนี้
อันนี้ก็น่าจะเป็นเดือนหน้ากับเดือนหน้า
ใช่ ลูกสาวคนโตเราหมอนัดยี่สิบเจ็ดคลอดสิบสองสิงหาอืม คลอดวันไหนคะบ้านนี้หมอนัดยี่แปดคลอดยี่ห้าค่ะ แต่ว่า ยังไม่ได้แบบ ชัวร์
แต่ย่ากินทุกวันจริงวันบางบางทีเขาให้กินเต็มที่วันละสองขวด ตัวเองกินไปสาม
กินได้ไม่ได้อันตราย
ใช่ไหม
อืม
เปลืองเลย
เปลืองเฉยๆ <laughs> เตรียมของหมดหรือยังน่าจะครบแล้วเนาะตัวเอง แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะพร้อมเลี้ยง
เหลือแค่คน
ใช่
เหลือแค่คน
เหลือแค่คนออกมานะคะตอนนี้ ไม่เกินสิบห้าสิงหาคาโลต้องออกมาแน่ๆ พี่ล่ากลัวมากทุกคนพี่ล่ากลัวตัวเองกลับมาไม่ทันด่านคลอด <laughs> พี่ล่ากลับวันที่เจ็ดซึ่งหนูก็ว่าทันยังไงก็ทันยังไม่ออกหรอก เริ่มทยอยแล้วเหมือนกันซื้อทีเดียวไม่ไหวใช่ค่ะต้องทยอยซื้อเพราะว่ามันค่อนข้างถ้าซื้อทีเดียวเราก็ต้องมีเงินก้อนเลยอะทุกคนพวกของเด็กอะอืมค่อนข้างแพง <laughs> ค่อนข้าง เยอะสิ่งค่อนข้างที่จะละเอียดละออนิดนึง ของจุกจิกเยอะมากใช่ เนี่ยคิดว่าครบแล้วนะ คิดว่าคิดว่าครบแล้วแต่ยังค่ะยังมีอีกช่วงนี้ แต่ยังมีอีกเธอ
ของอโลตัวเองได้ว่าของอโลถึงเจ็ดหลังไหม
ยังไม่ครบ ตัวเองตัวเองลอง search สาขาเออเดี๋ยวถามพี่เขาว่า Baby Gift อยู่สาขาไหน
เดี๋ยวไปวิ่งกินแม่น่ะ
ก็เนี่ยกำลังจะนี่จะได้ไปถ่ายให้เขาด้วย โอ้โหทุกคนแล้ว เออนี่นี่นี่
ของนี่ไม่มีกิฟเสื้อผ้าน้องสาว
โทรเลย คุยกับคุณพ่อแป๊บนึงนะ หนูโทรหาเขาก่อน ค่ะพี่
ไม่มีคำว่าครบ
เบบี้สาขาอยู่ที่ไหนนะ
<laughs> ใช่ไหม ไม่มีคำว่าครบ เพราะน้องคารุเกิน สองจุดห้า แล้ว
จอนรามอินทราก็ใกล้ๆอ๋อ
เกิน สองจุดห้า นะครับ ก็คือแบบคุณหมอว่าโอเคแล้วเขาบอกแล้วแต่ว่ายังไม่ถึงเวลา
หนูจะเข้าไปไปซื้อแบบพวกแบบพวกของอะไรแหละเรียกว่าเออถ้าเกิดไปเราก็จะได้ไปถ่ายร้านเราให้ด้วย
ได้ผู้ชายครับ ตู้เก็บนมเครื่องอบขวดนมพร้อมยังครับ มีครบหมดแล้วค่ะ ตู้เก็บขวดนมตั้งสองตู้นะ ตู้สั่งในตอนตอนนี่แหละ เห็นเขารีวิวมาเลยสั่งมา แต่ก็ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ แต่ก็ใช้ได้ใช้งานได้อยู่ อย่าซื้อเยอะนะคะ เด็กไม่กินโตใจจริง ไม่ได้ซื้อนะครับ
คือหนูไม่
ไม่เยอะไม่เยอะ
หนูจะเอาแบบพวกที่เป็นสิ่งของที่เตรียมเตรียมไป
ของชุดคาโลมัน ไม่ถึงยี่สิบชุดนะครับ
เตรียมไปวันคลอดเฉยๆมันเหลือนิดเดียวมันเหลือแค่ผ้าคลุมให้นมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีขายไหมในสาขา
ก็จะซักวนไปเนี่ยแหละเดี๋ยวก็โต ครบสิบสองสิงหา มันดีค่ะ ครบประมาณสิบห้า คลอดประมาณยี่สิบห้า ถ้าได้นะ
อืม
ประมาณนั้นแหละ แต่ผ่าคลอดเขาก็บอกว่าประมาณ
เมกะบางนาก็ไม่ไม่ไกลนะคะ
ยี่สิบกว่าๆของสิงหาไม่นาน นี่กินข้าว
ใช่ไหมเพราะว่าอยากอยาก
เขาเรียกข้าวต้ม
จะได้แบบไปถ่ายให้ด้วยไง
อร่อย
ไกลนะ
กินง่าย อุ้ย โอ้คนดูเยอะจังเลยวันนี้ มารอคุณแม่ดูคุณแม่เตรียมของเหรอ
โอเคค่ะเดี๋ยว
แต่เตรียม เดี๋ยวจะเตรียมตอนเย็นนี่แหละน่าจะเป็นชุดคุณพ่อ
พอก่อน หรือว่าไม่ก็ไปเดี๋ยวไปซื้อ
ชุดคุณแม่เตรียมไว้แบบ
โอเคค่ะไม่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 น่าจะคลอดก่อน
ถ้ามัน มันมีอาการท้องแข็งนะทุกคน ท้องแข็ง
ไปซื้อพวกแบบนิดหน่อยที่มีผ้าคลุม
บ่อย ก็เลยแบบ น่าจะต้นเดือนหน้าเลยละมั้งไม่ก็ปลายเดือนนิดๆ
มีสายรัดหน้าท้องของลูกที่ไปธนาคารค่ะตอนไป
ประมาณสี่สิบกว่าน่ะ ก็เลยว่าเออเตรียมไว้ดีกว่าดีกว่าจะแบบ
ครับ
ถึงวันแล้วจะไปเตรียมมันจะปวดท้องหนัก พูดชัดขึ้นเยอะ ไม่ดูนานขอบคุณครับ
ได้
เป็นคนไทยนะครับ ลูกเป็นคนไทยเนี่ย
ค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวบอกทีนึง
เจอลูกไหมครับโอ้ ลูกมาซักผ้าแต่เช้าสองวันแล้วฝนตกทั้งสองวันเลย
มันสาขาใกล้ๆเรามันไม่มีของเยอะเขาบอก
ร้อนสาขาไหน
อืม เราไปซื้อเอาตรงนี้ก็ได้
สาขาไหน สาขาของเนี่ย
อูไกลเซ็นทรัลเวิลด์
อยู่ไหนอ่ะ
เซ็นทรัลเวิลด์ก็สยามพารากอน
อ๋อ ในเมืองเหรอ
พักพัก
ไปได้นะ แล้วแต่
ไม่เอาเขาไม่อยากนั่งรถงาน
โอเค พร้อม พร้อมแน่ๆ <laughs> ต้องคุณแม่ คุณแม่เนี่ย
เออแล้วก็ไปเดี๋ยวไปซื้อนี่ไม่ถ้าที่อยากจะไปเบบี้กิฟไปถ่ายให้เขาด้วยไง เออ โอ้ย ฮู้ท้องพี่ย่าโตมากของหนูท้องไม่ออกเลย
ให้มันไปร้านเดิมเวอร์ไหมตัวเองไม่ได้นั่งอยู่เนี่ย
เขาไม่ไป
รถเข็น
ไม่เขาไม่ไปมันไกล
อยากได้ลิฟต์ไหม
อืม
อยากได้ไหม อยากได้แล้วไปถ้าไม่อยากได้ไม่ต้องไป
มันไม่ได้ซื้อเยอะขนาดนั้นตัวเองมัน
ขึ้นลิฟต์นะ
ฮะ
ขึ้นลิฟต์นะ
รีบเขาสั่งเอา
เนาะ
เพราะเด็กโตเร็วครับผม คุณพ่อผิวใสมากค่ะโลจะออกมาแล้วใช่ค่ะ ก็จริงๆของเรามันครบแล้วแหละ มันเหลือแค่นี้แหละของเตรียมจะไปวัน วัน เตรียมจะไปวันคลอด เตรียมไปโรงพยาบาล โอ้ย เดี๋ยวหนูจะเอาให้ลงนะทุกคนก็คือ ไม่ยอมไม่ยอมอ้วนแน่นอน
กินขนมไหม
เดี๋ยวคลอดเสร็จก็ต้องรีบเอาหุ่นให้ลงค่ะ เพราะเราใช้ความสวยขายของจริงๆ เราใช้ความสวย ถ้าเราแบบไม่สวยมันก็ขายของไม่ได้ จริงๆนะ คุณแม่กินไข่กับข้าวโพดกับน้ำเต้าหู้หมักลง
ตัวเองอยู่ข้าวไหม
เศร้าหรอมั้งฝน
โรเยมาใช่
อะไรนะ
ดูไป ดูคลิปไปเจ็ดนางย่าตัวเล็กนิดเดียวไปเจ็ดคืออะไรไปเซเว่นหรอ คือหนูไม่ได้ คือในคลิปเนาะตัวเอง
อืม ผมว่า
ในหนูว่าในคลิปอะมันใหญ่เกินอะมันแบบ
เมื่อ
มันรู้สึกว่า <laughs> เออหนูก็อยากให้ทุกคนมาเห็นตัวจริงว่าแบบ มันก็อาจจะไม่ได้ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย ผู้ชายค่ะ ทุกคนเขาบอกว่าเด็กผู้ชายจะดูดนมแรงใช่ไหม หนูอาจจะปั๊มเอา <laughs> เออดูว่าเจ็บหรือเปล่า ผอมลงอยู่แล้วเนาะ ถ่ายรูปกับพี่ย่ามา
ไม่กลับบางนาก็มี
น่ารักมาก มีแต่น้อย เขาบอกน้อยหมดเลยพวกเนี้ยเป็นสาขาเล็กๆของไม่ครบ ของไม่พวกนั้นนะไม่มี ตอนนี้ หกสิบห้าค่ะ ให้นม เก่งบอกแต่งหน้าแบบบ่ใส่กระจก ผอมไว ใช่ใช่
กินข้าวไหม
หืม
หืม
คลอดเองเหรอคะน้องย่า
กินข้าวไหม
ไม่ไม่กิน ยังไม่ชัวร์ค่ะ <laughs> ยังไม่ทราบค่ะ ว่าจะคลอดเองหรือจะเยี่ยงไร ขนาดท้องยังสวยขนาดนี้ขอบคุณค่ะ เขาบอกว่าแม่ลูกหนึ่งจะสวยกว่าเดิมเพราะว่าได้ถ่ายเลือดเสียจริงหรือไม่ จริงหรือไม่ เก้าพันเก้าร้อย
อ๋อทำไมไม่เท่าไหร่ได้คู่หนึ่งเหรอมั้ง คู่หน้าครับว่าคู่หนึ่งเก้าพัน
จริงไหมทุกคน
ได้อยู่
จริงค่ะ เห็นบอก ลูกสองก็สวย
ยิ่งครับ
มันได้ถ่ายเลือดใช่ไหมทุกคน
คนที่ตอบจริงเนี่ยมีลูกหมดเลยเนี่ยใช่ไหม
ใช่ไหม อ้าวแล้ว แล้วถ้าคนที่ไม่สวยคือ แต่มันก็แล้วแต่คนเนาะ ใช้เวลาสักประมาณ สามเดือนได้ไหม ฟื้นฟูตัวเอง มันจะสวยไหมสามเดือน ลูกสามก็สวยเห็นปะล่ะ ลูกสามก็สวย คุณแม่ขึ้นมาสิบห้าแล้วค่ะ แต่ถ้าสามคือร่างกายเริ่มพัง แต่หนูเห็นบางคนลูกสามก็ยังสวยอยู่ก็มี ทุกคน แต่ว่าข้างในอาจจะพังหน่อย แต่ว่าก็แค่เราแต่งตัวหรือดูแลตัวเองให้มันดีมันก็สวยเหมือนเดิมแหละ ลดได้อยู่แล้วสรีระน้องไม่ใช่คนตัวใหญ่ ใช่ ก็เดี๋ยวจะรีบลดค่ะ ทุกคนจะรีบกลับมาสวยนะคะ คือเราอ่ะไม่รู้ไงว่า สุดท้ายแล้วอ่ะ เราจะ มีเวลาไหม <laughs> เราจะมีเวลาดูแลตัวเองได้กี่วัน หรือเราจะคลอดออกมาแล้ว โทรมอะไรเงี้ย เออ ก็ต้องแบบ รีแพร์โลด อุ๊ย หนูไม่ได้หมายถึงตรงนั้นหรอกทุกคน หมายถึงภายนอกนี่แหละที่จะแบบ มันจะแบบพวกหุ่น พวกความสวยผิวพรรณหน้าตา เออ แต่นั้นนุ่นอ่ะ นั้นนุ่นฟื้นเร็วจริงยอมรับ คือสวยเร็วจริง ปั๊มน้ำนมเก็บไว้เยอะๆ ไม่ค่อยได้นอน ได้เลย แม่จะเลี้ยงน้องเองไหมคะ นี่แหละค่ะ ก็อยู่กับคุณพ่ออยู่กับคุณยายเนี่ยไม่ได้ไปไหน กะสิอยู่กันจั่งซี้ล่ะ ท้องลูกชายรักแร้ดำคอดำมาก ใช่ไหม ก็มีแต่คนว่าอย่างนั้น หนูก็คอดำนะ เนี่ยเป็นเส้นเห็นปะ มันเป็นเส้นคอเฉยๆทุกคน หนูว่าคลอดแล้วก็หายเนาะ เดือนแรกเลี้ยงลูกก็ลงมาเท่าเดิมแล้วค่ะ ทางนี้คลอดเองเดือนที่แล้วตอนนี้สี่สิบเจ็ดแล้วลงมากี่โลอะ ยิ่งคลอดเองยิ่งฟื้นตัวเร็ว คอดำเหมือนกันค่ะเจ็ดเดือนแล้ว เอ้ายังไม่หายเหรอ แม่ทาอะไรคะคอไม่ค่อยดำ มันไม่ดำเองมั้งทุกคน มันเป็นมันมันดำ มันเป็นมันเป็นเส้นแบบนี้
ไม่ได้ดำ มันแค่เป็นรอยของการที่แบบหน้าเรามันใหญ่ขึ้นมาเฉยแล้วมันการเกิดการ
เนี่ย
กดทับไปเฉย
คลอดแล้วปั๊มนมลดเร็วมาก หายยากนะคะ ท้องจนคลอดยังดูแลความสวยได้ขนาดนี้ก็สุดยอดแล้วเนาะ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  เออ ก็ ถือว่าได้อยู่ ถือว่าได้อยู่ เขาอยากได้เครื่องสำอาง
ไม่ชื่อ
บางคนก็คอดำ บางคนก็สิวขึ้นเต็มหน้า หลังคลอดมันจะหายไปเอง น้ำหนักน้องสองโลห้าแล้ว อบสมุนไพรหลังคลอด บ้านนี้ไม่แตกอะไรเลยค่ะ รอยดำก็ไม่มี ยังยังหนูจะบอกว่า คนที่บอกว่าหก หกเจ็ดเดือนแล้วไม่แตกเลย เธอ หนูจะบอกว่าหนูแตกแล้วค่ะ แต่ไม่ได้แตกท้องค่ะ แตกสะโพกตรงนี้ข้างๆ แตกมาประมาณสามเส้น ซึ่งคิดว่าเก้าเดือนน่าจะเพิ่มขึ้น
แตก
อ่ะ หลังคลอดถูก มีคนบอกว่าหลังคลอด
แตก แตกแค่เนี้ย
แตกสามเส้น
แค่เนี้ยก็แค่เนี้ยแค่เนี้ย
ก็เยอะเหมือนเดิม
เยอะไง
รอเลยค่ะ <laughs> อันนี้ไม่ได้พูดให้ตกใจแต่ความจริง แตกเดือนที่แปด
เขากลัวแล้วน่ะ <laughs>
<laughs> จริง แตกเดือนที่แปด แต่ถ้าใครไม่ได้แบบ นอนๆอะไรไม่ได้ขึ้นมากก็อาจจะไม่แตกก็ได้ไง เออ คนไม่แตกก็มี คนไม่แตกก็มี แต่หนูอ่ะเหมือนกันเลยชะล่าใจว่าแบบหกเดือนเจ็ดเดือนก็ไม่แตกแต่ทานะ ทาครีมอะทาอยู่แล้ว แต่ว่า
ไม่ทาสะโพกไง
มัน มันแบบมันควบคุมบ่ได้อ่ะหนูว่า ตอนท้องไม่แตกค่ะ แต่หลังคลอดตกใจเลยมาตอนไหนนั่นน่ะสิ ทาครีมอยู่แล้วทุกคน
กินขนมไหม กินไหมกินทำไม
สามสิบสี่วิแตกแล้วค่ะ <laughs> เห็นไหม ท้องมันจะขยายไวช่วงแปดเดือน แปดเดือนนี้ตื่นมาใหญ่ทุกวัน จริงๆ แปดเดือนนี้ตื่นมาแบบโอ้โห ท้องใหญ่ทุกวันน่ะ
ไปไหน
ท้องใหญ่ทุกวันแปดเดือนอะ บ้านนี้คลอดน้องตอนเจ็ดเดือนไม่แตกเลย ใช่ใช่เจ็ดเดือนเงี้ยมัน มันยังไม่แตกหนูมาแตกเดือนที่แปดทุกคนหนูเพิ่งเห็นด้วย หนูเพิ่งเห็นสัปดาห์ที่แล้วอะ เพิ่งเห็นสัปดาห์ที่แล้ว ว่ามันแตก <laughs> แล้วโลเป็นคนเห็นด้วยนะหนูนอนอยู่แล้วถามว่าตัวเองตัวเองเป็นอะไรตรงนี้อ้าวห้อยแตกแล้วเนาะ ก็เลยแบบฟ้าวส่องกระจกเบิ่งเลย หลังคลอดรอยดำเป็นทุกคนค่ะขยันทาเช้าเย็นนี่ลูกสามทาตลอดใช่ไหม เอ่อหลงเกาตอนนอนไหมคะได้แตกไม่ไม่ไม่เคยเกาตรงนั้นแล้วไม่เคยคันด้วย
ไม่เหลือ
ไม่ใช่หน้าท้องแตกนะมันแตกสะโพกเนี่ยข้างๆเนี่ย ถ้าเราผิวบางครีมอะไรก็เอาไม่อยู่ใช่ ครีมเอาไม่อยู่ค่ะแตกแล้วแตกเลย <laughs> แล้วมีใครที่ เอ่อ มีเขาเรียกว่ามีประสบการณ์ในการแบบเลเซอร์ไหม มันเลเซอร์ได้ไหม ขึ้นมาสิบห้าแล้วค่ะแต่ว่าตัวน้องอ่ะสองโลห้า บ้านนี้ข้อสามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ท้องเล็กมาก อุ้ยสองโลเจ็ดก็ได้แล้วค่ะ ท้องใหญ่มันขยายใช่แต่ข้างเหมือนกันเลยแม่แล้วมีใครเคยไปเลเซอร์แล้วมันหายไหมทุกคนมันมันหายยังไงอะมีคนแบบแตกแล้วหายไหม เป็นกรรมพันธุ์ไหมไม่แน่ใจเออมีคนบอกว่าเป็นกรรมพันธุ์แม่หนูบอกว่าตอนท้องไม่แตกแต่พอคลอดแล้วว่าแตก คือมันไม่ได้มีแค่นอนอลูกนะคะทุกคนมันมีเลือดมีรกมีน้ำค่ำมี มีสารพัดสิ่งอย่างน้อยๆคลอดออกมาต้องลงมาหกเจ็ดโล
เหลือนั้นก็คือทำเอง
เหลือตกค้างนั้นก็คือเราต้องเอาออกเองแหละ
กินไฟเบอร์
เลเซอร์ได้ค่ะมันไม่หายร้อยเปอร์เซ็นต์แต่รอยจางลงแทบมองไม่เห็น
ปั๊ม ตัวเองก็ ตัวเองก็ปั๊มนมไว้แล้วก็ ไว้ประมาณว่าสองสามวันตัวเองก็กินไฟเบอร์อ่ะเสร็จเลย
เจ็ดวันสิบวันก็หายแต่หนูเห็นเขาเป็นรอยดำอะแตกแล้วเป็นรอยดำอะ บ้านนี้ท้องสามแล้วรอคลอดค่ะสามสิบเจ็ดวีทางนี้เจ็ดเดือนขึ้นห้าโลหนูมาขึ้นหนักสุดช่วง เดือนที่ห้าเดือนที่หก เดือนที่ห้าเนี่ย แบบหนักสุดเลยทั้งที่อ้วกนะ เดือนที่ห้าน่ะขึ้นมาสี่โลทุกคน เดือนที่ห้าสี่โลจริงและแบบตกใจโอ้โหแบบพุ่งมาพรวดเลยสี่โลแต่เนี่ยเดือนที่หกก็ไม่ขึ้นเดือนที่เจ็ดก็ขึ้นมาโลนึงเดือนที่แปดขึ้นมาสองโล ตอนนี้หกสิบห้าค่ะ ก่อนท้องไม่ได้ตรวจสุขภาพปรึกษาหมอหรอคะ นั่งรถเข็นมีอาการอะไรหรอคะ ก่อนท้องไม่ตรวจสุขภาพปรึกษาหมอหรอคะ ก่อนท้องตอนท้องก็ปล่อยท้องเลยค่ะ ก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้ปรึกษาหมอ ที่นั่งรถเข็นก็เพราะว่ามี ภาวะคลอดก่อนกำหนด ก็เลยเวลาไปเดินห้างก็เลยนั่งรถเข็น แต่ว่าปกติก็ไม่ได้นั่งค่ะ อยู่บ้านก็เดินปกติ แต่ที่นั่งรถเข็นคือนั่งเฉพาะเวลาที่ไปเดินห้างหรือต้องไปทำธุระ คือซึ่งห้างมันเป็นระยะทางที่มันต้องเดินเยอะใช่ไหมล่ะทุกคน เออ ก็ ก็ ก็นั่งรถเข็น เพราะว่าคนอื่นเขาก็นั่งกัน ตอนนี้สามสิบสี่ค่ะ สามสิบห้าแล้วเนี่ย จะเข้าสามสิบห้า โอ้ย รู้สึกปวดหลัง แต่งหน้าดีกว่า แต่งหน้าดีกว่า กินโปรตีนเยอะๆนะคะ โปรตีนกับแคลเซียม แต่งหน้าทาตาสวยๆฉ่ำๆดีกว่า อยากให้ลูกจ้ำม่ำแต่ไม่อยากอ้วนกินไข่เยอะๆค่ะ เห็นแต่เขาบอกนะ แต่หนูก็ ยังทำไม่ได้
เฮ้ย ออกมา
น้องหนักสองโลห้าแล้วค่ะ
มา ไป
เหมือนกันเลย แม่หนูก็มีภาวะคลอดก่อนกำหนด เพราะมดลูกเกาะต่ำ ของพี่ก่อนท้องสี่สิบแปดหลังคลอด แปดสิบ เจ็ด โห กินไข่ขาวน้ำหนักลงลูกใช่ค่ะ กินไข่เยอะๆนะทุกคน ใครที่ท้อง
ฝนตกต้องเปิดพัดลมใส่
มันก็จะลงลูก แต่งไปไหน แต่ง ไปข้างนอกไปนู่นไปนี่ค่ะ เดี๋ยวจะได้ไปซื้อของคาโลอีกรอบนึง
ยี่สิบแปดจัดโปรจุกๆให้วิธีคอลลาเจน
โอ้
ยี่สิบแปด
ยี่แปดหนูจะปล่อยของให้หมดภายในสองวันนะทุกคน หนูจะปล่อยโปรวิซีกับคอลลาเจนให้
เพเดนะครับ
เพเด เพราะว่าตอนนี้คือ ของจะหมดแล้ว เหลือไม่ถึงพันกล่อง